โอ้โห ใกล้กลายร่างเป็นเสือใต้บาเยิร์นหรือเปล่าสำหรับคิมมินแจนะครับ ตอนนี้มีรายงานว่าคิมมินแจใกล้เป็นสมาชิกใหม่ของเสือใต้บาเยิร์นแล้วนะครับผม อันนี้เป็นรายงานข่าวจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอโรมาโน่ครับรายงานบอกว่าคิมมินแจเนี่ยใกล้ลงเอยเป็นนักเตะใหม่ของบาเยิร์นหลังจากสัญญาส่วนตัวกำลังจะลุล่วงในเร็วๆนี้นะครับผม ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเสือใต้บาเยิร์นเนี่ยพร้อมลงสนามแย่งตัวแนวรับทีมชาติเกาหลีใต้อย่างคิมมินแจกับแมนยูนะซึ่งแมนยูเองเนี่ยถูกยกเป็นตัวเต็งที่จะได้ตัวแต่ยังไม่สามารถทำข้อตกลงกับทางนักเตะได้เลยนะครับล่าสุดโรมาโน่รายงานความคืบหน้าบอกว่าบาเยิร์นเนี่ยใกล้ได้ข้อตกลงส่วนตัวกับคิมมินแจแถมการเจรจาเองดำเนินไปได้ด้วยดีอย่างมากครับในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา หากทุกอย่างลุล่วงไปตามแผนเนี่ยคาดว่าคิมมินแจจะได้สัญญาจนถึงกลางปี 2028 ซึ่งฝั่งบาเยิร์นเนี่ยยืนยันผ่านตัวแทนนักเตะเลยว่าพร้อมจะจ่ายค่าฉีกสัญญาตามที่นาโปลีตั้งเอาไว้นะครับผม โรมาโน่ยังทิ้งท้ายนะว่าตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าจากฝั่งของแมนยูและหากเป็นแบบนี้มีโอกาสที่คิมมินแจในวัย 26 ปีคนนี้จะโยกไปเล่นในเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันเลยนะครับ แมนยูต้องรีบแล้วนะครับคุณจะทำอะไรคุณต้องรีบเพราะว่าตอนนี้บาเยิร์นใกล้เข้าวินในดีลของคิมมินแจนะครับเหมือนความคืบหน้าส่วนตัวอะไรต่างๆในดีลส่วนตัวเงื่อนไขอะไรต่างๆเนี่ยคิมมินแจจะตกลงไปที่บาเยิร์นนะครับผมโอ้โหต้องมาตามนะครับทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตกองหลังทีมชาติเกาหลีใต้คนนี้ก็คอมเมนต์ครับได้จัดไปครับวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม